ว่าการกระทรวงแรงงานนะคะจากกรณีที่ในรายงานที่ report ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐปรับอันดับของเรานะคะในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์จาก Tier 3 ขึ้นมาเป็น
ครับ
Tier 2 Watch List นะคะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วในวันนี้นะคะท่านรัฐมนตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งเพราะว่าเราพยายามอย่างเต็มที่มาโดยตลอดนะคะท่านตอนนี้มีบทบาทใน2ฐานะด้วยกันก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและท่านก็ยังเป็นประธานอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์แล้วก็แรงงานผิดกฎหมายด้วยหลังจากนี้วางแนวทางในการดำเนินงานเรื่องนี้ต่อยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นก็ ต้องพูดว่าน่ายินดีนะครับสำหรับคนไทยทุกคนนะครับในเรื่องนี้นะครับเพราะว่ารัฐบาลก็ได้พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ
ครับ
โดยการกำหนดเป็นวาระแห่งชาติด้วยนะครับก็ต้อง ขอบคุณทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ทุกหน่วยที่ได้ทุ่มเทกัน ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ทำให้เราได้ ยกระดับนะครับเป็น Tier 2 Watch List ตามที่พวกเราได้ทราบกันอยู่นะครับ
ครับ
ต่อไป กระทรวงแรงงานเนี่ยครับก็คงจะต้องดำเนินมาตรการที่เข้มข้น อย่างต่อเนื่องต่อไปเนี่ยนะครับเพื่อ เราจะมุ่งสู่การที่เป็น มาตรฐานที่เป็นสากลนะครับ ซึ่งเราก็มีการดำเนินการในทุกมาตรการนะครับทั้งในเรื่องของการป้องกันการปราบปรามการคุ้มครองแล้วก็การเยียวยานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือว่าเราได้มีความร่วมมือกับกลุ่มประเทศ CLMVT นะครับ มาร่วมกันแก้ปัญหาร่วมกันนะครับโดย ก็มีการเน้นในเรื่องของการปรับสถานะแรงงานผิดกฎหมายเข้ามาสู่การทำงานที่ถูกต้องเป็นไปตามหลักสากลนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่าแรงงาน
ครับ
ต่างชาตินะครับสามสัญชาติเนี่ยก็ที่มีใบอนุญาตทำงาน หมดอายุเมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาก็ให้ไป รายงานตัวทำบัตรใหม่นะครับถึงวันที่ 29 กรกฎาคมก็ปลายเดือนนี้นะครับ ก็จะทำให้สามารถที่จะทำงานต่อไปได้อีก2 ปีถึงวันที่ 31 มีนาคมปี 61 นะครับตอนนี้
ครับ
ก็มีการ ทยอยกันเข้ามารายงานตัวเกือบ 800,000 คนละนะครับ ส่วน ในช่วงนี้เราก็มีการ จดทะเบียนแรงงานประมงทะเลใน 22 จังหวัดชายทะเลนะครับ ก็ รวมทั้งกิจการแปรรูปสัตว์น้ำด้วยนะครับตอนนี้ก็เพื่อให้แรงงานต่างด้าวในกิจการดังกล่าวนั้นก็เข้ามาทำงานให้ถูกต้องตอนนี้ก็ได้ประมาณ 200,000 คนแล้วครับ
ค่ะ
ครับผม แล้วที่บอกว่าจะมีการทำงานประสานความร่วมมือกันระหว่างกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน CLMV เนี่ยนะครับ จะเดินหน้าความร่วมมือหรือว่ารับผิดชอบร่วมกันอย่างไรครับ
ครับคือปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่จะต้องมีความร่วมมือกับประเทศที่ ส่งแรงงานเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็กลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มแรงงานทั่วไปนะครับซึ่งจะเป็นแรงงานนำเข้านะครับเพราะฉะนั้นหากมีปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องกระทบไปหมดนะครับทั้งในส่วนของเราเองก็จะเผชิญปัญหาในเรื่องของสิทธิมนุษยชนประเทศต้นทางเขา ก็มีปัญหาที่ว่าเราจะต้องมีความรับผิดชอบในการที่จะต้องดูแลคนของเขานะครับ เรื่องนี้เราก็มีการลงนามในบันทึกความเข้าใจแล้วก็บันทึกข้อตกลงแรงงานกับประเทศเพื่อนบ้านหมดทุกประเทศแล้วนะครับตอนนี้นะครับประเทศที่ส่งเข้ามาในเมืองไทยนะครับก็ได้ปรับระบบร่วมกันนะครับซึ่งจะทำให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทยและก็
ค่ะ
จะได้รับการดูแล ตามกฎหมายไทยอย่างครบถ้วนนะครับ ครับรวมทั้งก็เราก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะป้องกันและก็การ
ค่ะ
แก้ไขปัญหาแรงงานบังคับและก็การค้ามนุษย์ด้านแรงงานควบคู่กันไปด้วยนะครับตอนนี้ก็ มีการนำเข้า แรงงานตาม MOU กว่า 300,000 คนแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะอยากให้ท่านรัฐมนตรีอธิบายให้เราฟังถึงบทบาทนะคะของคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์แล้วก็แรงงานผิดกฎหมายที่ชัดเจนว่าตอนนี้ปลดจาก Tier 3มาอยู่ Tier 2 watch list แล้วหลังจากนี้จะทำให้ดีขึ้นอีกคณะทำงานทำอะไรกันบ้างคะ
ครับคณะทำงานของเรานะครับก็เป็นคณะทำงานที่แต่งตั้งโดยท่าน รองนายกท่านพลเอกประวิตรนะครับก็ประกอบไปด้วยหลายภาคส่วนด้วยกันซึ่งเราจะต้องร่วมมือกันทำงานหนักกันต่อไปนะครับ ทั้งในการขับเคลื่อนแง่ข้อกฎหมาย และก็การบังคับใช้นะครับตลอดจน ด้านพันธกรณีระหว่างประเทศนะครับ ก็จะมีการจัดตั้งศูนย์ตามแนวชายแดนเพื่อให้บริการพิจารณาญาติทำงานอบรมให้ความรู้แล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนที่จะเดินทางเข้ามา ทำงานในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อยกฐานะของประเทศไทยนะครับขึ้นไปสู่มาตรฐานที่สากลนะครับ
ครับทุกความพยายามก็เพื่อประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับสุดท้ายนี้อยากให้ท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมรับฟังกันอยู่หน่อยครับ
ค่ะ
ก็ ในเรื่องนี้นะครับคงจะต้องมี ความร่วมมือกันทุกๆฝ่ายนะครับทั้งในส่วนของภาครัฐเองครับในส่วนของผู้ประกอบการในส่วนของแรงงานและก็พี่น้องประชาชนด้วยนะครับคือ เราหลุดออกมาจาก Tier 3แล้วก็ ไม่ควรที่จะต้องเข้าไปอีกนะครับเพราะนั้นจะต้องมีการสร้างความเข้มแข็งขึ้นไปสู่ระดับสากลนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในเรื่องนี้ก็คงไม่ใช่ว่าจะมองในแง่ของภาพลักษณ์ ในสายตานานาชาติอย่างเดียวนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่า พี่น้องเนี่ยจะได้รับประโยชน์แล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยจะได้รับประโยชน์นะครับทั้งในเรื่องการส่งออกสินค้า
ครับ อืม
เฉพาะอาหารทะเลแช่แข็งนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าเราได้ดูแลเรื่องแรงงานทั้งภาคอุตสาหกรรมประมงแล้วก็แปรรูปสัตว์น้ำครับรวมทั้งอุตสาหกรรมอื่นให้เป็นหลักสากลด้วยคือตอนนี้นะครับ ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันต้องดูต้นทาง ไปถึงปลายทางขนาดนี้ ทางผู้บริโภคเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับว่าสินค้าเนี่ยมาจากไหนเพราะฉะนั้นเรื่องมาตรฐานสากลเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะต้อง ฝากไว้นะครับทั้งทุกส่วนที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับ มาช่วยกันนะครับมาทำให้ถูกกฎหมายแล้วก็เราก็จะมีการใช้ บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไปนะครับ
ค่ะค่ะวันนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีมากนะคะ
ครับครับครับยินดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับก็
ค่ะ พลเอกศิริชัย
ครับ
ดิษฐกุลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ
ครับก็ทุกความพยายามก็เพื่อประเทศไทยของเรานะครับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเราได้มีมาตรฐานระดับสากลแล้วเนี่ยนะครับใครๆก็อยากจะมาติดต่อค้าขายนะครับที่สำคัญสินค้าประมงของไทยสินค้าแช่เยือกแข็งเนี่ยก็สามารถส่งออกไปขายต่างประเทศได้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ผู้บริโภคก็มีความเชื่อมั่นว่าไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์อย่างแน่นอนสิ่งที่เขารับประทานกันเข้าไปนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับ